โจ๊ะโจ๊ะ
โห กุ้งดิ้นเหรอพี่น้ำ
อร่อยมาก อร่อยมาก
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า channel นะคะ วันนี้นะคะทำไมน้องหอมเปลี่ยนไปอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเรื่องของการแกดูค่ะเฮ้ยของแก่จัง
เฮ้ยทำไมน้องหอมแก่จัง
ไม่ใช่วันนี้น้องหอมไม่สบาย
อ๋อวันนี้น้องหอมไม่สบาย น้องหอมอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนคะ
ดูนี่
น้องหอมอยู่นี่ค่ะ
แต่คุณพ่อมา
ขอบคุณพ่อมาแทนน้องหอมนะคะวัน
พ่อมาแทนนะคะ
คุณพ่อมาแทน
นี้
ว่า
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ทำกุ้ง
ทำกุ้ง น้ำเลี้ยงกุ้งมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยวัน
โอ้ย ซื้อกุ้งมา
อ๋อซื้อกุ้งมาวันนี้พวกเราจะมาย่างกุ้งกันนะคะ
เราต้องทำน้ำจิ้ม
โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยอะกี่ตัวโลคะคุณพ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่
สิบสองตัว
ห้า
สิบสองตัวโลเหรอ
เจ็ดแปดเก้า
คือหมดนี่หนึ่งกิโลเหรอ
สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โลโลกว่าหรือเปล่า
สิบสองลูกโลกว่านิด
อ๋อโลกว่านิด
หนึ่งสองสาม
ๆน่าจะประมาณสิบตัวโลแล้วเนี่ย
ห้าหก
ตัวใหญ่มากเลยอะอยากกินเลยอะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แล้วนี่ทำอะไรอะคะ
สิบสองสิบสามสิบสามมาพ่อ
ตำน้ำจิ้มโจ๊ะโจ๊ะเหรอ มีอะไรบ้างเอ่ย
ไม่อะ
โอ้โห เตรียมมาพร้อมเลย ก่อนอื่นเราจะมา ให้ดูเลย มีมะนาวใช่ไหมพี่โล
ใช่
น้ำปลากระเทียมแล้วก็ในนี้ก็จะมีน้ำตาลทรายกับ
กระเทียม กับ
เกลือ
เกลือเค็ม
แล้วก็อันนี้น้ำเปล่า
อันนี้น้ำ
ก็
อันนี้พริก
โอเค เริ่มแรกเลยพี่โต้ใส่
ๆไปแล้วแล้วแล้ว
กระเทียมใช่ไหมคะ
กระเทียมหัวหอม หัวหอม
กระเทียมลูก หอม โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะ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 
โจ๊ะโจ๊ะอื้อหือ
โจ๊ะ
กุ้งใกล้แล้วกุ้งพร้อมแล้ว กุ้งใกล้จะสุกแล้วอ่ะตัวใหญ่มากใหญ่สุดๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
น่ากินมาก
ทำแรงๆครับ
คุยตามแรงๆลูกไม่ต้องกลัวเจ็บค่ะ
ไม่กลัวเจ็บเหรอ
เอามือป้องไว้ด้วยเอามือป้องไว้ นี่นะคะเป็นการทำน้ำจิ้มครั้งแรกในชีวิตของพีโต้ใช่ไหม
ในโลก ในโลกใช่ ที่สุด
เรามาดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
จิ้มอร่อยที่สุดในโลก
น้ำจิ้มอร่อยที่สุดในโลก เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจาก
แม่อยากถือ
สามหมูซ่านะคะ ได้ยังเนี่ยอืม อ้าวตามพอแหลกลูก แล้วก็ไปเอาพริกมาเลยครับ
อะไรเนี่ย กี่เม็ดอะเฮ้ยหอมมา
เอาหมดเลยครับ
แล้วแม่หอมมา
โจ๊ะโจ๊ะ
แล้วแม่ไม่ได้ยินหอมมา
โจ๊ะ
ยังไม่เคลียร์ตรงนู้นค่ะ
กระเด็นเข้าไป
น้องหอมไปนั่งพักผ่อนกันนะคะ วันนี้น้องหอมลาป่วยหนึ่งวันนะคะ น้องหอมไม่สบาย
ได้ค่ะ
อ้าวหายไปแล้ว
หายหายตัวไปแล้ว
โจโจพี่โต้นะคะเขาก็ตำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทำเรียบร้อย
โจโจเรียบร้อยแล้วนะคะกำลัง
โจ๊ะโจ๊ะ
ตักเพื่อจะไปปรุงรสชาติแล้วนะคะ
ใช่
โจโจปรุงเลย
อะไรอะ
เขาใส่น้ำปลาใส่อะไรเลย
น้ำตา ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ
น้ำปลา มะนาว
น้ำตาใส่สีเขียวจับแม่มดมาดึง
น้ำตาลกับเกลือ
น้ำตาลเยอะเยอะไหม
อ่าใส่ไปเลย
โอ้ยแม่หนูติดเกือบ ทั้งหมดเลยเหรอ แม่ โห
ใส่โลด
แม่เมื่อกี้หนูอยู่ น้ำน่ะ น้ำเปล่า
ใส่โลด คนโลด นี่นะคะน้ำจิ้ม
น่ากินเลย
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
มันซีฟู้ดเหรอเนี่ย
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่เอา
โอ
ลองชิมไหม้
คนให้เข้ากันสิลูก ตอนนี้นะคะเราก็ใส่เอ่อส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะพี่โจ้กำลังจะชิมแล้วนะคะ อืม เป็นไงบ้างคะ แซ่บ พี่น้ำกำลังย่างกุ้งเหรอคะ โอ้เก่งจังเลย อือย่างกุ้งน่ากินมากเลยอะทุกคนโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้โห กุ้งดิ้นเหรอพี่น้ำ กุ้งสดมากเลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู ไม่เห็นจะร้อนเลย
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
โอ้โหอันนี้คือ
โอ้กี้ขึ้น
เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะอีกตัว
พร้อมที่จะทานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
พี่คิดว่าต้นน้ำร้อนแน่นอนนะจับดูน้ำจับ
อึ๊บอ่า
สักพักแขนโดนเตา
เก่งมาก
เก่ง
ตอนนี้อย่าโดนเตานะ เตาร้อนมากเลย
อุ้ย
เก่งมาก
กุ้งมันแตกอะมันไหม้อะมันเลยแตก
ตอนนี้กุ้งของเราพร้อมแล้ว น้ำจิ้มพร้อมแล้ว โอ้โห น่ากินมาก เราก็พร้อมที่จะรับประทานกันแล้วนะคะทุกคน
มา อ่อน
เริ่มเลย
กินไปทั้งหมดเลยไม่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนแกะให้นะคะ
ว้ายเอาพ่อ
โอ้
รับประทานนะพ่อ
โอ้ยร้อน
ใหญ่มาก
สองตัวพอไม่ต้องคีบทั้งหมด
ๆ ใหญ
ของต้นน้ำอันนี้นะ
่
นี่
ใหญ่สุดๆ
ของของน้องหอม
อันนี้ น้ำหอม
น้องหอมตัวนี้
โอ้ยน่ารักมาก
อันนี้ของคอแม่
โอ
โอ้หอ้มไม่ไหม้เลยเหรอ
พอพอแล้วครับพอแล้วครับ
ใครอยากกินยกมือขึ้น
โอ้ ยแรงแรงอุ้ยเข้าไปในเนื้อ
ตอนนี้บ้านเรามีแต่ควันใช่ไหม รู้สึกว่าภาพในกล้องนะคะ จะแบบว่ามีควันอยู่ข้างใน นี่นะคะ น้ำจิ้ม รสแซ่บรสเด็ดของเราค่ะ
แซ่บแซ่บ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
เนื้อกุ้งอ่ะโหดมาก โอ้
อร่อยมาก
อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ
ยำ อ่ะกินเปลือกกินเปลือก
อร่อย
อร่อยพี่น้ำ
ยำ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
กินเปลือก
เอา
อร่อย
เป็นอะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อย
จืด
ก็ไม่มีน้ำจิ้มไง
อืม
อ๋อ พี่โต้ใส่น้ำจิ้มให้ปึ๊ดหนึ่ง
น้ำจิ้ม
ปึ๊ดหนึ่งนี่ไม่รู้สึกหรอก
ลองลองดูลองดูลองดู
พี่จะบอกให้มันไม่รู้สึกเลย มันจืดเหมือนเดิม
มาลองเร็วลองเร็ว
เค็มอาเค็มว่างั้น
เห็นไหมล่ะ
เค็มมันจะจริงพี่ไม่โกหก
เว้ย
มันเค็ม
เอาเลยเอาเลยเร็ว
เราลองกินน้ำ
โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ดใช่ไหมคะ
ยำ
อร่อยเฉย
ไม่ต้องเผ็ด
พี่โต
เผ็ดแน่นอน
อะไร
พี่โตชิมกุ้ง
เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน
เป็นไงบ้าง อร่อย เนื้อกุ้งสดไหม แล้วน้ำจิ้มพี่โตอร่อยไหม
ได้อยู่ อร่อยมากอร่อยมาก
เข้ากันไหม มันสุดยอดเลยใช่ไหม อร่อยมากๆ ลองพูดสิ
อร่อยมากมาก
อร่อยมากก่อน
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
แหนเป็ดเป็ดโอ้โห
โอ
โอเค โอ้เค
อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ทุกคน
คน
ตอนนี้อะไรพี่น้ำ
ตอนนี้หนูกินกุ้งอยู่
กุ้งหมดแล้ว
เกลือ
อุ้ยน้องหอมยังกินได้หนึ่งตัวใช่ไหมหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ พี่เพิ่งได้กินแค่สองตัวเอง
น้ำแค่กินนั่นหนึ่ง
พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะ กุ้งหมดแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดติดตามจุดแจม กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บาย